อัปเปอร์คัตหลัง กลับมาอัพหน้า กลับมาอัพหลัง โอเคครับ วันนี้เราจะมาเรียน อัปเปอร์คัตนะครับ หรือว่าหมัดมวยไทยเขาเรียกหมัดสอยดาวกันนะครับ โอเค อันดับแรกเราก่อนอัปเปอร์คัตหน้าก่อนนะครับ จุดมั่วยนะครับ อัพหน้าก็ก้าวหน้ามานะครับ ก้าวหน้ามาปั้ง บิดขึ้นครับ ขาด้วยลำตัวด้วยไปพร้อมกันยับ ปั้งบิดนะครับ เป้าหมายตรงไหน เป้าหมายตรงปลายคางนะครับ ปลายคางตัวเองหรือปลายคางคู่ต่อสู้นะครับ เอาใหม่กลับมาครับ ปั้งบิดมาเลยกลับมาถ่ายหนักให้เป็นนะครับ ต่อไปอัปเปอร์คัตหลัง ปั้งหลังก็คือมาหลังเลยนะครับ มือแนบลำตัวจับหูไว้นะครับกลัวมันหล่นเป้าหมายตรงไหนคางตัวเองเอากลับมา ปั้งเห็นไหมครับ กลับมา ปั้งเห็นไหมกลับมาครับปั้งกลับมา โอเคได้แล้วนะครับ ได้ทั้งอัปเปอร์คัตหลังและอัปเปอร์คัตหน้าทำบ่อยๆนะครับ เพื่อให้เกิดความเคยชินครับโอเคสวัสดีครับอัปเปอร์คัตหลังอัปเปอร์คัตหน้าหมัดเหวี่ยงนะครับ หรือหมัดฮุกนะครับ วันนี้เราจะมารวมทั้งหมดเลยนะครับ เริ่มจากขั้นตอนง่ายๆนะครับ ต่อย 1 2 ฮุก ตรง แล้วก็หมัดอัพนะครับ โอเค เริ่มทั้งหมดเลยนะครับ ครับ 1 2 ฮุก ตรง โอเค ปัง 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 โอเค ต่อไปหมัดอัพนะครับ อัพหน้าก่อน อัปเปอร์คัตหน้าก้าวมากลับมา อัพไปปั้ง กลับมา อัพหลัง ปั้ง กลับมา มาดูน้ำหนักนะครับ ถ่ายน้ำหนัก อัพก้าวมา ทำไมถึงต้องก้าวเพราะอะไรทราบไหมครับ เพราะว่าหมัดอัพเนี่ยหมัดอัพหรือหมัดฮุกเนี่ยมันเป็นครึ่งหนึ่งของหมัดตรงนะครับ เรายับไปปึ้ง ถ้าเราไม่ก้าวได้ต่อยไหมครับ ไม่ได้เราต้องก้าวไปหาเขาปั้งกลับมา อัพไปเหมือนกัน อัพปั้งเหมือนกัน ที่สำคัญนะครับ มืออย่าห้อย มืออย่าหล่นนะครับ การ์ดอย่าหล่นนะครับกลัวหล่นนี่จับหูไว้เลย จนม้วยออกจากหูปั้งกลับมา กลับมาครับไปปั้งกลับมา ตรงไม่หล่นนะครับ ตรงไม่หล่นนะครับ โอเคได้แล้ว